Back in black. I hit the sack. I've been too long. I'm glad to be back. Yes, I'm let loose from the news. That's kept me hanging about.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมลาสโลเกมเมอร์ เราอยู่กันกับเกม Grand Theft Auto 5 นะครับ Game of the Year วันนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนเป้าปืนนะครับ ซึ่งเป้าปืนในเกมเนี่ย เดิมๆให้มาจะเป็นเป้าจุดนะครับ ไม่ว่าจะใช้ปืนอะไรก็จะเป็นจุดหมดเลย นี่อย่างที่เห็นนะครับ ซึ่งเราจะมาเปลี่ยนกันนะครับ วิธีเปลี่ยนก็เข้าหน้าเมนูนะครับ ไปที่ Setting ไปที่ Display นะครับ แล้วเปลี่ยนตรง Weapon Target นะครับ จาก Simple ให้เป็น Compact นะครับผม เท่านี้เองครับ สังเกตว่าเป้าปืนเราจะเปลี่ยนไปตามอาวุธที่เราถืออยู่นะครับ เช่น RPG นะฮะ ปืนนี้นะครับ ปืนพก ปืนกลนะครับ นี่ปืนไรเฟิลนะฮะ แล้วก็ลูกซอง แต่ละปืนก็จะมีเป้าเป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งเท่เลยทีเดียวเชียว หลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับวิธีนี้ แต่ผมทำคลิปขึ้นมาก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ขอบคุณมากครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าฮะ